สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูในช่องบานนี่กันด้วยนะครับ วันนี้ นานๆทีจะกลับมาครั้งหนึ่ง และกลับมาพร้อมกับ แอมเจสเตอร์ ใช่ ลงทุนไปซื้อชุดมาเลยนะ ก็ทั้งตัวก็มีอยู่แค่นี้แหละ ปรับสีผิวสักหน่อยก็ได้ โอเค วันนี้ไม่มีอะไรมาก เราจะมาพูดถึงรหัสใหม่ที่ผมเพิ่ง ก็เล่นมาแล้วหลายเดือนอยู่ เล่นมาแล้ว2 เดือน รหัสเนี่ย ซึ่ง รหัสใหม่ผมก็เติมไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลย มั้งนะ ในตัวผมก็มีอยู่แค่100 ล้านกูยังไม่เคยได้สักครั้งหนึ่ง ทั้งในรหัสเก่าทั้งในรหัสใหม่กูไม่เคยได้100 ล้านเลย หวังว่าคลิปนี้จะออกเถอะนะครับ ทุกคนช่วยมาเป็นกำลังใจผมด้วย ผมเป็นเจสเตอร์ แป๊บหนึ่งนะผมขอเบาเสียงเกมแป๊บ โอเค เข้าใจไง โอเค ก็พูดถึงออร่าใหม่ที่เข้ามาในอีล่า9เนี่ยนะก็ สวยดี สวยดีซึ่งไม่เคยได้ แง ได้แต่อันที่เป็นหลักพัน หลักล้านไม่เคยได้ โอเค ออร่าใหม่ที่ได้มาเลยนะก็คือ คล้ายหมึกแต่ไม่ใช่ ต่อไปอันนี้ Player ออร่าเนี่ยเป็นออร่าที่ผมชอบมากเลยท่าเดินแม่ง <laughs> ท่าเดินมันกระตุกอะแต่มันไม่ได้กระตุกเลยนะ โอเค แล้วเราไปดูออร่าอีกออร่าหนึ่งกัน ออร่าเนี่ยถือว่าสวยนะ แต่ว่า มันไม่ สวยดีแต่ว่ามัน ขั้นมันดูน้อยไป แต่ก็ดีละ อย่างน้อยก็สวยกว่าไอเนี่ย อะไรวะ Aquatic อะ สวยกว่าหลักหมื่นหลายๆอัน ใช่ ว่าแหละอันนี้จะ rework วะ แล้วตอนนี้ผมอยู่ใน Hell ใช่ ไม่มีอะไรทำแล้ว จะเปลี่ยน biome แล้ว8 นาทีมากคือจำนวนการ roll ของผมและก็ กูแค่มีแค่ คูณ3.9เองเหรอวะ ช่างแม่ง เยอะสุดของผมตอนนี้ผมก็ยังติดคำสาป60 ล้าน กูได้ตั้งนานแล้วนะ60 ล้านเนี่ยแม่งยังไม่เคยเปลี่ยนเลย ไม่เคยได้สักที80 ล้าน เอาแหละคือนานๆทีผมจะได้ลงคลิปอย่างนี้นะก็ ตัวละครกู เอาแหละเราจะมาดูของใหม่กันนะครับที่จะเข้า ที่เข้ามาแล้วแหละ ลิ้นกูมัน เบลอจัดเลยตอนนี้ เอาแหละไอถุงมือเนี่ย สิ่งที่มันยากเลยนะก็คือการตามหา เจลลี่เจียวรีไวซึ่งได้มา2 อันแล้ว และตอนนั้นผมได้ Twilight มาเยอะมากแล้ว มันเพิ่งอัปเดตเข้ามาแล้วกูไม่รู้ว่ามันต้องการ Twilight ทั้งหมด3 อัน เลยและไออัน850,000น่ะ อันเนี้ย ผมได้มาแล้ว3 รอบและผมไม่เคยเก็บมันสักรอบ และ มันใช้ กูเอาเวลาไปคุ้มค่ากับถุงมือดีนี่ไหมเนาะอันเนี้ยทำยากกว่าต้อง หลายเท่าอยู่ ก็มีซุดทั้งหมด3 อัน นรกกูเรียกไปง่ายๆแล้วกันนรกที่ผมหมายถึงก็ อันนี้แหละเคยได้ละ และเอาไปทำถุงมือละถุงมือไฟเนี่ยที่อยู่ข้างๆ ต่อไปก็ อันนั้นโพไซดอนซึ่งไม่เคยได้และก็ไม่เคยเห็น ถึงเคยเห็นแต่ไม่เคยสมได้ โอเค แต่สิ่งที่น่ายากเลยสำหรับถุงมือเนี่ยก็คือ 23,000 แค่ตอนนี้ Exoflex ยังไม่ได้เลย เพิ่งได้แค่20,000เองแลเนี่ย ตอนนี้ผมขอทำถุงมือ Exoflex ให้ได้กัน เป็นถุงมือก็ดีโคตรๆเลยแหละ สำหรับผมนะตอนนี้มันดี โคตรๆเลย แต่สิ่งที่ผมว่ายากเลยนะก็คือไอ 80,000 และก็ไอ Exotic มันยากอยู่แค่2 อย่างนี้แหละ นอกนั้นคือมันก็ไม่ค่อยยาก ไม่ค่อยยาก แค่ไม่ค่อยยาก ผมจะเดินหาฮิว ผมจะอยู่ให้ครบ1 ชั่วโมงแล้วมาดูกันว่า1 ชั่วโมงหลังจากนี้ผมจะได้หาอะไรมั่ง มาดูกันว่า1 ชั่วโมงจากต่อจากนี้ผมจะได้หาอะไรมั่ง ไปดูกัน โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเข้ามาเล่น map เพื่อนและ map เพื่อนเพิ่งอยู่มาแค่2 นาที โอเค แล้วโอเค หลังจากนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะอยู่ครบชั่วโมงหนึ่งไหมกลัวไม่ครบ กูก้าวสงสัยอย่างหนึ่งนะ มาบังทำแปะอะไรเนี่ยหยิดขี้ยังอีก กูอยู่ไกลๆแล้วกัน โอ้บราแม่กูจะใช้น้ำยาหรือไม่ใช้น้ำยา แม่งก็ยังโลช้าเหมือนเดิม เพราะว่าอะไรรู้ไหม โทรศัพท์แม่งกาก หลังจากที่ผมลงคลิปเนี้ยไปอ่ะ อีก4 วัน เดี๋ยวเราจะมาเปิดน้ำยา2 ขวดกัน เพราะเราต้องทำ quest ประจำวันให้เสร็จ ซึ่งมันไม่ยากอีกแค่4 วัน ใช่ และตอนนี้ผม ก็ยังมีเรียนอยู่นะ แต่พรุ่งนี้ไม่ใช่เรียนแต่เป็นการสอบ ซึ่งภาวนาให้ผมรอดด้วยเถอะ <laughs> เอาจริงนะ เคย craft Healing Potion ขั้น2มาแล้ว3 ครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็เกลือมากเลย คือไม่เคยได้หลัก10 ล้าน ไอ้พวกที่10 ล้านเห็นพวกเนี้ย คือมันมาเองเลย ไอ้60 ล้านได้มา2 อันแล้ว ไอ้10 ล้านพวกเนี้ยคือมันมาเองโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาส่วนที่ใช้น้ำยาแม่งจะได้แค่หลักพัน ไอ้หลักล้าน กูแม่งเริ่มประสาทแดกแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมทำคลิปต่อนะครับ ก็กรุณากดไลค์ให้ถึง8 ไลค์พอ แค่นั้นแหละ 8 ไลค์พอ เรามารอกันต่อนะครับ วันนี้ผมไม่เอา1 ชั่วโมงแล้ว เอาแค่45 นาที มาดูกันว่าจะได้อะไรมั้งโอ้ biome Starfall หายไปแล้ว รอต่อไป เปลี่ยน biome พร้อมกันนะครับเปิบฮะ เมื่อกี้หัวขาวแน่ๆเปลี่ยนแน่นอนเลย แม่งเลยต้อง9 นาที น้ำตาจะไหล อยู่นานสุดใน map เนี้ยของผมก็ประมาณสัก7 ชั่วโมงกับอีก12 นาทีนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว21 นาทีไม่ค่อยดีสัก เท่าไหร่ โอเคหิมะมา โอ้ Jester นี่ตัวนี่อันนี้ตัวจริงอันนี้ตัวจริงไอ้เชี่ยเจอ Jester เจอตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมครับ แป๊บหนึ่งขอแลกของก่อนกูไม่มีเวลามีตลกตอนนี้ เป็น9 ขวด เป็น90 69เป็น83เป็น17นี่อันนี้ตัวจริงนะตัวจริงเสียงจริง เฮลกูมี12เลยวะ12 10เนาะมีพัน เกิน โอเค Jester มีอะไรให้ซื้อมั้ง มีอะไรน่าซื้อมั้ง ไอ้เหี้ยมีออปริเวน และโอ้โห ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ ช่างแม่งกูจะซื้อ550ซื้อไปแล้วครับ โอเคมีอะไรอีกไหม ยานี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา10 ขวดแล้วกัน มีออปริเวียนขาย <laughs> นี่ตัวจริงนี่ตัวจริงนี่นี่นี่ อันนั้นตัวจริงนะนี่ตัวปลอมนี่นี่ตึงตึงตึง โอเค เราไปยืนอยู่ที่เดิมดีกว่า โอเคในที่สุดเราก็มายืนอยู่ที่เดิมแล้ว ทุกคนคิดว่าผมดวงดีปะขวดแรก ไอ้เหี้ยดวงดีตั้งแต่ขวดแรก ไอ้เหี้ยกูก็ใช้เลยแล้วกันรอเหี้ยอะไร เป็นไปไม่ได้ดวงดีตั้งแต่ขวดแรกเลย ไอ้เหี้ย เปลี่ยนไบโอม ธรรมดา ช่างแม่ง มาดูกันว่าผมจะได้อะไรหลังจากนี้ โอเคหลังจากที่กูใช้ไปเมื่อกี้แม่งโคตรเกลือเลย9,000ไม่ออก แล้วดูสิ่งที่มันออกให้กู หมื่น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 มีแต่หมื่น มีแต่หลักหมื่น 9,000 ไม่มีอยู่จริง เท่าที่กูรู้จัก 9,000 ไม่มีอยู่จริงหรอก โอเค กูไม่เล่นแม่ง อะไรก็ขออำลาคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน ผมทำตามเป้าไม่ได้ก็คือ 45 นาที ผมแม่งเหนื่อยใจ 10 นาทีไม่ได้หาเลย โอเค งั้นขออำลาทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Bye see you goodbye เจอกันนะครับ